บ่าวดุกได้หนังมามัน หนังยังวะเนี่ย
หนังงัวหรือหนังควายก็ไปสัก
โง่
บ่าวพงเลยบ่แม่นบ่าวทุก
บ่
บ่าวพงบ่าวพง
โอ้ บ่พุ่งออกมาดิ
เออบ่าวพงเอามาแต่บ้าน
โอ้ ลอกีลอกีพี่น้องนายหนังกล้วยว่าคือดำอ่ะเนาะคนดำๆอ่ะ
สิแม่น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 หนังควาย
อืม ไอ้การเมื่อกี้ฮะ ดังไฟเบาอยู่กำลังดังไฟอยู่
ติดบ่บุนี่
อืม บรรยากาศป่าไผ่เริ่มห้วยยังนั่น
มัดละยี่บ่
อืม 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 มันกี่แล้วแล้วพี่น้องนี่ หนังงัวหนังควายมั้งนี่ หนังควายหนังควายนี่ โอ้แม่นอ่ะนี่หนังดำๆนี่ โอ้ย
เอาขึ้นได้แล้วมันกรอบคักต้น
อืม
หมดแล้วหมดแล้ว
อืม
เอาล็อตใหม่ได้ไหม
มือทุบมือทุบ นะ
มันยังไม่แห้งดี
กรอบด้วยเนาะ
อืม
ง่ายนะมันไม่แห้งดี
พอดีนี่ อืม
โอ้โห
นี่มันแห้งดีเนี่ยนี่คุณล่ะ
สาวนี่ไหม
ทุบมึงเนาะ ยังมันยังมันกรอบดีแบบนั้นมา เดี๋ยวการพี่น้อง เดี๋ยวการอยู่เดี๋ยวการอยู่ อืม ต้องกินไหม อืมหอมว่ะ
มันละห้าชิ้นจริงแหละ
อืม ชิ้นละสองบาทเหรอ อืมเดี๋ยวการเดี๋ยวการ
ยังไง ตกตะปูป่ะ
ไม่เจ้าพี่น้องไม่เจ้า มือถูบถูบบ่ทันเลย
อืม
มือกินมือกินสัตว์เอาสัตว์เอาเลย
อืม
ลองเอา
นี่ อืม เดี๋ยวการเดี๋ยวการ อืม อืม อืมความกรอบ อืม อืม ไปการเนี่ย เป็นไงชิ้นนี้ไม่ชิ้นนี้ที่เป็นสิวะ
เละเนี่ยบ่กล้าทุบแห้ง
ฮะ
บ่กล้าทุบแห้งมันจะมุน ขนาดเบาๆได้นี่เฮ็ดจังซี่อะ
อืม
มึงขนาดเฮ็ดจังนี้ก็ยังมุนอยู่
เวิร์กเพื่อน ไก่เงี้ย
อืม
เออ
เนี่ย
เงี้ย
นี่แซ่บป่ะ
แมว
อืม หอมโอ้หอมว่ะ
นี่แม่แกงแกงก็ไหม
วิทวิท วิท วิท
อ่ะ ไม่เอา
นี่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 
เอาก็ลงมา วางลงก่อนวางก่อน
จะแตกได้บนขึ้น
ลง
สวัสดีครับก่อน สวัสดีอย่างนี้
จ้าจ้าจ้า เดี๋ยวไปฟันหักนะ เอา อดแดก
นี่นี่นี่เอาไหมเอาไหมนี่ นี่นี่ เดี๋ยว
ครับทำไง
ครับ
จ้า
จ้าจะได้ ครับตัวมันก็บอกกูครับตัวจ้าติดใส่ได้แบบนี้
อืม แข็งกรอบ เจอแซ่บ
ครับ
นี่นี่
<laughs>
เดี๋ยวทั้งวัน
อืม <laughs> กินพ่อหาอันนี้ปวดแขวเลย <laughs>